ยาสุโอะแล้วกัน ยาสุโอะนี่คือตัวที่เป็นซามูไรใช่ปะ ใช้ดาบลมปะ จำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นหลายปีแล้วนะ เคยเล่นตอนแรกๆที่เขาเปิดเกมมา มาเจอใครเล่น ไอ ดี First ด้วยไปอยู่ฝ่ายตรงข้าม บิดตลอดแล้วบอกว่าเพื่อนกัน เพื่อนกันตลอดไป มะเร็งครับ เหมือนลิงสองเลย อะไรคือมะเร็งอะ คืออะไร ยาสุโอะเหรอ มันคือมะเร็งเหรอ โอ้ตำแหน่งไม่ถูกต้อง
俺を信じろ。
คนขายกินลูกอมเองด้วยเหรอ สับ ตายสิบตัว อ๋อ อ๋อ คำว่ามะเร็งคือตายสิบตัวขึ้นไป จริงเหรอ ตายกันแบบสิบตัวเลยเหรอ ยาสุโอะอะนะ มันเล่นยากใช่ไหมตัวละครมันถ้าจำไม่ผิด เคยเล่นอยู่
負けねえ。負けねえぞ。
เออ เฟิร์สใครเล่นไอดีเฟิร์สมาเนี่ย
屈辱。
โอ้ที่บินดางอย่างเท่
俺を信じろ。
ง่ายกว่าลีซิน ลีซินเล่นสนุกนะ เตะเสหลักอะ ไกลแปดเมตร อือหือไม่ลงฮะ อยาอยาอยา ก็ไม่ลงอยู่ดีป่ะ
どうした？
ยิงลงยากจังวะ
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？はっ、来い。
ก็ไม่ลงอยู่ดี ทะลุช่องไป
どうした？ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
勝負はこうでなくちゃいかん。はっ、来い。
ยิงลมคมกริบไปพี่ ยิงห่วงไม่โดนเลยเนอะ ทำไมไม่เซตบอลน่ะทำไมพวกนายไม่เซตบอลน่ะจะถือบอลทำไมอ่ะส่งคืนมาดิ
俺を信じろ。
โอ้โหแล้วมีอันติเนี่ยกระชากไม่รู้กระชากไงเนี่ยขาจะตะคริวกินอยู่แล้ว
ナイスアシスト。
<laughs> ทำไมเราไม่ได้บอลวะ วูดวูดวาบ ล่วง ล่วงไป
参ったな。
เออสวยครับ เขาไม่ลงว่ะ
どうした？ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
ถ้าเจอทีมตึงๆมิซี่มันต้องไปกับทีมนะมันจะได้แบบเซตบอลได้นะครับ ถ้าจ่ายปุ๊บแล้วเขาเว้นวินึงก็จ่ายให้เราตัวละครเราเทพมากเลยนะเออสวยมากครับดีมากดีมาก
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
โอ้โหเกือบทันเหมือนกันนั่นน่ะ
負けねえ、負けねえぞ。もう手加減はいらんぞ。
ฮึบ ไม่ทันแฮะ สวยครับ เฮ้ย ท่าอย่างเฟี้ยว
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
อ๋อใครเล่นเป็นคือโคตรเก่งเหรอ ตูม ได้อยู่ได้อยู่แต้มเดียว เต็มมือเลยครับ โคตรแม่น จะตาย <laughs> โคตรแม่น
勝負はこうでなくちゃいかん。面白い。
กระจายหมดเลยสามคนแต่บ้านเรียกวงแตก
雪辱。
ไม่ทันวะ ได้โยสวยครับโยตอนงั้น สวยครับ
任せてくれ。
ไม่เป็นไรพี่รออยู่แล้ว
ナイスパス。
ยิงไปก่อน เฮ้ย ขอโทษ สวยครับโยชิดา โคตรเฟี้ยว โอ้ย <laughs> โยชิดะนี่มันมากับดวงพระเอกจริงๆเลยว่ะ คือมันมากับดวงพระเอกมากๆเลยอ่ะ มันยิงแสกหน้าเขาสองคนแล้วลงด้วยนะครับ มันหมดเวลาแล้วอ่ะ คือทุกคนคิดว่ายังไงก็ส่ง อันนี้คือยิงแสกหน้าเลย ห้องหาไม่เจอนายรีบขึ้นแรงอะแม็กแจ๊สพี่ก็เตือนตั้งแต่วันแรกๆแล้วบอกว่าอย่าเพิ่งรีบขึ้น หาคอนเทนต์ทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบขึ้นหรอก หรือไม่ก็เล่นสอง ไอ ดี อ่ะ ถ้านายแบบไม่ชอบแพ้เลยก็เล่นสอง ไอ ดี นะครับ ก็ ก็จะจะง่ายกว่านะ ก็แบบเล่นได้เซตแผนได้ทุกเกมนะ ไม่เสีย step แล้วด้วย อยากได้เพชรฟรี <laughs> ห้าร้อยเพชรเอง ซื้อบัตรใบหนึ่งยังไม่ได้เลย